สวัสดีครับ แจ้งข่าวเราเรื่องเมืองชัยภูมิวันนี้ก็มาดูสถานการณ์น้ำนะครับ ตอนนี้หน้าอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลตรงบริเวณถนนหฤทัยก็มีปริมาณน้ำหนุนขึ้นมานะครับ จากท่อระบายน้ำ ก็ขอให้ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับ แต่รถยังสามารถสัญจรไปได้ เราก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับว่าสถานการณ์ในตัวเมืองชัยภูมิเขตเทศบาลเราจะมีรอบ2ไหมครับ ก็ขอให้ติดตามข่าวความเคลื่อนไหวของระดับน้ำนะครับ จากทางเทศบาลเมืองชัยภูมิ ซึ่งเทศบาลเมืองชัยภูมิก็ อย่างเมื่อวานประชุมกัน ก็ได้แจ้งรายละเอียดไปแล้วนะครับ ว่าจะดูแล พวกเราอย่างดี สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชม ขอบคุณมากครับตาหนั่นตากล้องอินดี้นะครับ